สวัสดีครับ ผมกรณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องอ่านกราฟแท่งเทียนเบื้องต้นจากศูนย์เลยนะครับ แล้วก็จะมีคำเตือนสำหรับผู้ที่เริ่มใช้นะครับ ว่าแบบพอเริ่มใช้แท่งเทียนเนี่ยมันควรจะต้องระวังอะไรก่อนบ้างนะครับ ก็เนื้อหาทั้งหมดมันก็จะประมาณนี้นะครับ มันก็จะมีเรื่ององค์ประกอบว่ากราฟแท่งเทียนเนี่ยมันเกิดมาได้ยังไง แล้วก็คำเตือนของผมว่าพยายามอย่าใช้มันโดดๆเพราะอะไร แล้วก็เป็นคำแนะนำเบื้องต้นนะครับ ทีนี้อันเนี้ยมันก็จะเป็นประสบการณ์ส่วนตัว ก็จะไม่ใช่คำแนะนำการลงทุน และก็ไม่ได้เป็นการตัดสินว่าถูกผิดดีไม่ดีนะครับ ถ้ามีอะไรก็คอมเมนต์ได้เต็มที่เลยนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมจะเริ่มจากศูนย์เลยนะครับสำหรับคนที่ไม่เคยใช้แท่งเทียนมาก่อน กราฟแท่งเทียนมันก็จะหน้าตาแบบที่เห็นอยู่นะครับ ก็จะเป็นแท่งๆ แท่งเขียว แท่งแดง มีไส้มั่งไม่มีไส้มั่งอะไรประมาณนี้นะครับ ยึกยือยึกยือแบบนี้ ทีนี้กราฟนี้มันก็จะเป็นที่นิยมที่สุดอันนึงนะครับสำหรับคนเทรดหุ้นหรือว่าเทรดสินทรัพย์ต่างๆ คือสาเหตุที่ผมว่ามันน่าจะนิยมมากกว่าพวกกราฟเส้น มันก็เป็นเพราะว่าเทียนหนึ่งแท่งเนี่ยคือมันบอกระดับราคาได้สี่ระดับราคาในแท่งแท่งเดียว ในขณะที่เป็นกราฟเส้นทั่วไปเนี่ยมันจะบอกเฉพาะแค่ราคาปิดของวันวันนั้นนะครับเออแล้วมันก็จะมีเอกสารตัวหนึ่งชื่อกราฟแท่งเทียนแปดสิบรูปแบบที่ผมทำไว้ตั้งนานแล้วก็จะใช้ประกอบกับคลิปนี้นะครับ เดี๋ยวยังไงก็ผมจะทิ้งไว้ให้โหลดใต้คลิปนะครับ มาเข้าเรื่องแรกกันเลยว่าองค์ประกอบมันคืออะไรบ้างแบบเร็วๆเลยนะครับ แท่งเทียนหนึ่งแท่งเนี่ยมันก็จะประกอบไปด้วยสี่จุดก็คือ Open High Low Close นะครับเออราคาปิดจุดสูงสุดจุดต่ำสุดนะครับ มันก็จะเป็นตามนี้เลยนะฮะ สังเกตดูก็ให้แยกเป็นสองส่วนก็คือว่าส่วนของตัวเทียนกับส่วนของไส้เทียนนะครับ ตัวเทียนมันก็จะแสดงถึงราคาเปิดราคาปิดก็จะมีสองแบบแบบแดงกับแบบเขียวหรือหรือขาวดำแบบนี้นะฮะส่วนไส้เทียนก็จะโชว์ถึง High กับ Low ของช่วงเวลานั้นนะครับ แท่งเทียนเนี่ยมันก็จะมีสามแบบ เป็นแท่งเขียว เป็นแท่งแดง แล้วก็เป็นแท่งบวกนะฮะ ถ้าเป็นแท่งเขียวหรือผมแทนด้วยแท่งขาวในชีตนี้นะครับ ก็คือว่าราคาปิดจะอยู่สูงกว่าราคาเปิด ส่วนถ้าเป็นแท่งแดงหรือผมแทนด้วยแท่งดำในคลิปนี้นะครับ ราคาปิดก็จะอยู่ต่ำกว่าราคาเปิดนะครับ มันก็จะต่างกันแค่นี้เอง ส่วนไอ้แท่งบวกเนี่ยหรือที่เขาเรียกว่าโดจิ ก็คือราคาเปิดราคาปิดมันจะเท่ากัน มันก็เลยจะไม่มีตัวเทียนนะครับ ก็จะมีแค่ High กับ Low แล้วก็ราคาเปิดปิดอยู่จุดเดียวกันตรงนี้เลย ต่อมาการ form pattern แท่งเทียนมันก็จะประกอบไปด้วยสองส่วน ก็คือว่ามันจะต้องมีทิศทางที่มาก่อน แล้วก็เกิดเป็น pattern เพื่อให้เราไปวิเคราะห์นะครับ อย่างที่เห็นทิศทางที่มาก่อนเนี่ยมันก็จะเป็นไปได้แค่สองแบบก็คือว่ามันขึ้นก่อน หรือว่ามันลงมาก่อน แล้วพอถึงจุดที่เราสนใจปุ๊บมันก็จะ form เป็น pattern แท่งเทียน ก็จะเป็นอะไรประมาณนี้นะครับ สมมุติว่าเราตีว่ามันขึ้นมา แล้วมันเกิด pattern แบบหนึ่ง แล้วเราก็จะตีความมันว่าเนี่ยมันจะขึ้นไปต่อหรือว่ามันจะลงอะไรประมาณนี้นะฮะ สิ่งที่ผมไม่คิดว่าแท่งเทียนมันจะพูดถึง คือผมก็ไม่แน่ใจนะครับ ก็คือว่าแท่งเทียนจะไม่พูดถึงเรื่องการ sideway คือ การออกข้างหรือแบบว่าไม่มีทิศทางนะฮะเขาจะพูดแค่ว่าแบบมันขึ้นหรือมันลง แล้วมันจะกลับตัวหรือมันจะไปต่อเท่านั้น อีกเรื่องหนึ่งก็คือเรื่อง volume แท่งเทียน ถ้าเป็นแท่งเทียน pure ๆเลยเท่าที่ผมดูมา มันไม่มีเรื่อง volume นะครับ คือเรื่อง volume เนี่ยมันจะเป็นเรื่องที่มาประยุกต์กันตอนหลัง แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือว่าแท่งเทียนไม่มีเป้าราคา มันบอกแค่ทิศทางที่จะไปต่อเท่านั้น แต่ไม่บอกว่าไปถึงเท่าไหร่นะฮะ คือการอ่านแท่งเทียนเนี่ยมันก็แค่นี้เลย แล้วลำดับต่อไปก็คือว่าพอรู้แล้วว่าแท่งเทียนมันฟอร์มยังไง เราก็ต้องไปดูว่ามันมีรูปแบบอะไรบ้าง ซึ่งไฟล์นี้ผมทำไว้รวมไว้ แปดสิบ รูปแบบนะครับ มันจะแบ่งเป็น สี่ part ก็คือว่าเป็น bullish เป็น bearish เป็น reversal หรือเป็น continuation อย่าง bullish reversal เนี่ยก็คือว่ามันแปลว่าจากลงแล้วมันจะขึ้น reversal ก็คือ reverse bullish ก็คือว่าตลาดกระทิงก็คือว่าขาขึ้นนะฮะ bearish ก็คือตลาดหมีคือขาลง ดังนั้นมันก็จะมาแตกได้เป็น สี่ part ซึ่งในเอกสารอันนี้ที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ก็จะมีประมาณ แปดสิบ รูปแบบนะครับ แต่ว่ารูปแบบที่ใช้กันจริงๆ ผมว่าก็ไม่น่าจะเกินแบบ สิบถึงยี่สิบ รูปแบบ และที่เหลือก็จะเป็นเน้นความเข้าใจเอานะฮะ ยังไงก็ลองไปโหลดมาอ่านดูนะครับ แล้วก็ลองมาเปรียบเทียบกับหุ้นที่เราถืออยู่หรือว่าหุ้นที่เราสนใจนะครับ ว่าการเคลื่อนไหวมันเป็นยังไงเทียบกับแท่งเทียนแล้ว รู้สึกว่ามันจะเป็นไปในทางทิศทางนั้นไหมอะไรอย่างนี้นะฮะ ทีนี้เรื่องแท่งเทียนเมื่อกี้ผมพูดมาก็แค่วิธีการอ่านแล้วก็ pattern ของมัน คำถามก็คือว่าถ้ารู้เท่านี้แล้วเราจะไปลุยเลยดีไหม ซึ่งเมื่อก่อนตอนที่ผมเริ่มศึกษาแท่งเทียนเนี่ยผมลุยไปเลย แต่ตอนนี้ผมค่อนข้างตอบได้อย่างมั่นใจว่าอย่าอย่าพึ่งการใช้แท่งเทียน pure ๆไปเทรดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ค่อนข้าง อันตรายมาก คือถ้าคุณไม่ได้บอกว่าเป็นแนวทาง specific จริงๆ ก็คิดว่าอย่าพึ่งเอาไปเทรด อยากให้เรียนรู้อย่างอื่นก่อนนะครับ ถ้าถามว่าทำไม เดี๋ยวผมจะโชว์ให้ดูนะฮะ เราจะมาต่อที่หัวข้อที่สองก็คือว่ามาดูในกรณีที่กราฟแท่งเทียนมันเกิด conflict กับทฤษฎีอื่นๆนะฮะ อ่ะสมมุติว่าเรามาดูในกรณีของแท่งเทียนกับ chart pattern นะครับ chart pattern มันก็จะเป็นแบบว่ารูปแบบของชาร์ตรูปแบบต่างๆ เป็นวิชาหนึ่งของฝรั่ง เอาเป็นว่ามาดูที่ตัวอย่างนี้ แท่งเทียนมันจะมีอยู่ตัวหนึ่งที่เรียกว่า homing pigeon ก็คือมันจะเป็น reversal ในในรูปแบบหนึ่ง สมมติว่าเราตัดสินแล้วว่าก่อนหน้านี้ทิศทางมันลงมา แล้วเกิดแท่งดำสองแท่ง ซึ่งแท่งที่สองเนี่ยมันเป็นแท่งที่เล็กกว่าแท่งแรก ในทางของแท่งเทียนบางทีเขาจะตีความว่า แรงในการร่วงเนี่ยมันอ่อนลง ก็เลยมีโอกาสที่จะกลับเป็นขาขึ้นได้ ซึ่ง ถ้าเรามาดูในเชิงของ chart pattern เนี่ย มันเหมือนกับว่ามันกำลังฟอร์มรูปแบบสามเหลี่ยมอยู่นะครับ ในมุมของ chart pattern การเจอสามเหลี่ยม มันแปลว่ามันจะไปต่อในทิศทางนั้นๆนะครับ ก็คือว่ามันเป็นแค่การพักตัว แล้วมันก็จะไปต่อ เนี่ยสมมติว่าเทรนด์มันลงมาปุ๊บ ตีได้ว่าเป็นกรอบสามเหลี่ยมอย่างนี้ สุดท้ายมันก็จะลง หรือบางคนเขาก็จะใช้ว่าเจอสามเหลี่ยมปุ๊บแปลว่าไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นจะลงทางไหน เราจะต้องตีกรอบการเบรกไว้ และพอมันเบรกไปในทิศทางใดทิศทางหนึ่งปุ๊บ ก็ถือว่ามันไปทางนั้นเลย คือเขาจะไม่ถือว่ามันจะขึ้นหรือมันจะลง มันจะถือว่าเป็นการพักตัวโดยที่เราไม่รู้อะไรเลยนะฮะ ซึ่งเนี่ยมันก็จะเป็น conflict กันแบบหนึ่งนะฮะ อีกแบบหนึ่งนะฮะ กราฟแท่งเทียนกับ moving average และทฤษฎีดาวนะครับ ทฤษฎีดาวนี้คือผมจะพูดแค่ว่ามันเป็น pattern ของการขึ้นแล้วกัน คือจะพูดแบบคร่าวๆเบื้องต้นมากๆ ก็คือว่าทฤษฎีดาวเนี่ยมันก็จะมีเรื่องที่ว่าสินทรัพย์มันจะเป็นขาขึ้นได้ก็ต่อเมื่อมันทำ higher high กับ higher low ไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือว่า เนี่ยสมมุติว่าราคามันดำเนินมาตามเส้นนี้นะครับ คือเวลามันขึ้นไปปุ๊บ แล้วมันลงจุดต่ำสุดของมันเนี่ยจะต้องสูงกว่าจุดต่ำสุดก่อนหน้า แล้วพอมันขึ้นไปเรื่อยๆ จุดสูงสุดยอดที่เกิดใหม่เนี่ย มันจะต้องสูงกว่ายอดที่เกิดก่อนหน้านะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้สูงกว่าตรงนี้ และไอ้จุดต่ำสุดตรงนี้ก็ต้องต่ำกว่าตรงนี้เช่นกัน เขาถึงจะตีว่าเป็นขาขึ้นนะครับ แล้วก็มีอีกอันนึงก็คือว่า moving average แบบพื้นๆเลยนะครับ ก็คือว่า ถ้าราคามันวิ่งอยู่เหนือ moving average ที่เราสนใจเนี่ย ก็แปลว่า มันน่าจะเป็นขาขึ้นอยู่นะครับ ดังนั้นพอสองอันนี้ประกอบกัน แล้วก็ตีได้ว่าเทรนด์ที่มันกำลังมาเนี่ยเป็นเทรนด์ขาขึ้น เสร็จแล้วสมมุติมันมาเจอรูปแบบนี้ปุ๊บ เป็นรูปแบบที่เรียกว่า engulfing engulfing เนี่ยก็คือว่าเป็นรูปแบบ reversal แบบหนึ่ง ดังนั้นถ้ามันขาขึ้นมาปุ๊บ เจอ engulfing แบบนี้ มันก็ควรจะลง แต่ในทางปฏิบัติและหลายครั้งมากที่ มันจะลงไปจิ๊ดเดียว แล้วมันก็จะขึ้นต่อ อย่างเงี้ยสำหรับตัวผมอะผมถือว่ามันไม่ลงจริง มันลงเก๊ แต่บางคนก็จะบอกว่าเออ มันก็ลงจริงนี่ คือผมจะบอกว่าถ้าเกิดว่าไม่ได้เป็น สายเก็งกำไรที่มันสั้นมากๆนะครับ ตรงเนี้ยต่อให้คุณรู้ว่ามันลง แล้วมันลงจริง มันก็ยากที่จะทำกำไรได้ เพราะมันจะลงไปแค่แป๊บเดียวเท่านั้น แล้วมันก็จะเด้งขึ้น อย่างผมก็จะตีว่ามันไม่ใช่การลง มันเป็นแค่การย่อ แล้วมันก็จะขึ้นต่อ อันนี้คือตัวอย่างจริงจากอันเมื่อกี้ที่ผมโชว์ให้ดูนะครับ อันนี้เป็นดาวโจนส์ในช่วงเวลาหนึ่ง ก็เนี่ยกราฟมันก็ดำเนินมาเรื่อยๆมันขาขึ้น แล้วตรงนี้มันเกิด engulfing ปุ๊บ มันก็ลงจริงๆ แต่ลงไปนิดเดียว แล้วเนี่ยมันก็เด้งขึ้นต่อ ก็จะเป็นอะไรแบบนี้นะครับ อีกเรื่องหนึ่ง อันนี้เป็นการคำนวณทางสถิติที่ผมเคยทำมาเลย คือผมเคยใช้ภาษา R ภาษา R นี่คือก็เป็นภาษาเฉพาะที่ใช้ในการคำนวณแล้วกัน คือผมใช้แทน Excel ผมเคยเอาข้อมูลของหุ้น Apple ช่วงปี สองพันสิบสี่ ถึง สองพันสิบหก มา แล้วก็มาดูว่า pattern พวกเนี้ยมันมีความแม่นยำแค่ไหน ในกรณีของผมคร่าวๆ คือผมแค่แบบว่า คือผมแค่ตั้งเงื่อนไขว่าถ้าสมมติว่าเกิด pattern นี้ปุ๊บ แล้ววันถัดไปมันจะเกิดอะไรขึ้น แปลว่ามันจะกำไรหรือมันจะขาดทุน ซึ่งบางทีมันก็ไม่ได้ observe trend ก่อนหน้าว่ามันเป็นยังไง แต่ผลที่ออกมามันค่อนข้างจะคลุมเครือ อย่างเช่นว่าผมใส่ให้เช็คของ pattern engulfing ไป พอเกิด pattern engulfing ปุ๊บ มันก็บอกว่าความแม่นมันอยู่แค่ประมาณเนี่ย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นการทดสอบแบบไม่เป็นทางการนะครับ คือถ้าใส่เงื่อนไขให้เป็นแบบอื่นมันอาจจะแม่นก็ได้ แต่ตอนนั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่าผมลองอะไรไปเยอะเหมือนกัน และผลลัพธ์ในแบบไม่เป็นทางการก็ออกมาก็คือว่าผมไม่กล้าใช้มัน แต่ผมก็ไม่กล้าสรุปว่าสุดท้ายแล้วมันดีจริงหรือเปล่า ถ้าใช้แบบโดดๆนะครับ หรือผมอาจจะทำผิดก็ได้ ยังไงเรื่องนี้ถ้าสนใจก็ลองเข้าไปดูในบล็อกของผมได้ ผมก็เขียนไว้ละเอียดระดับหนึ่งตามลิงก์นี้เดี๋ยวผมก็จะทิ้งไว้ใน description เหมือนเดิมนะครับ ทั้งหมดที่ผมพูดเมื่อกี้มันก็หมายความว่าผมก็ไม่แนะนำให้ใช้แท่งเทียนโดดๆเหมือนกัน คือผมจะแนะนำให้ใช้แบบว่าควบคู่กับวิธีอื่นไปด้วย ซึ่งก่อนที่จะไปถึงที่ว่าแล้วจะเอาไปใช้กับอะไรและใช้ยังไง ผมก็ขอสรุปแล้วก็ให้คำแนะนำเบื้องต้นสำหรับคนที่เพิ่งเคยใช้แท่งเทียนก่อนดีกว่าว่า อย่างแรกผมขอแนะนำให้คุณไปจำกราฟแท่งเทียนก่อน คืออาจจะมีหลายๆสำนักที่เขาบอกว่าจริงๆกราฟแท่งเทียนอ่ะใช้ความเข้าใจเอา มันก็จะสามารถแบบเข้าใจได้โดยสั้นๆ ไม่ต้องไปจำอะไรมันมาก สุดท้ายมันจะมารวมกัน หรือมันจะแยกกัน แล้วก็ใช้จิตวิทยาใช้ common sense ในการเข้าใจมัน ก็จะรู้ได้เอง มันจะจำได้เอง แต่ผมแนะนำว่าจำก่อนดีกว่า คือไม่ว่าจะเป็นการศึกษาในทฤษฎีไหนก็ควรจะลงลึกไปกับตัวนั้น คือกราฟแท่งเทียนมันจะหนักไปทางรูปแบบ pattern ที่เห็นเป็นรูปๆ ดังนั้นในเมื่อทฤษฎีแท่งเทียนมันเน้นทางนี้ ผมก็คิดว่าควรจะซึมพวกรูปแบบให้เยอะที่สุดก่อน ซึ่งมันก็จะอยู่ในเอกสารที่ผมทิ้งลิงก์ไว้ให้ดาวน์โหลดนะครับ ก็ลองไปดูว่า pattern พวกเนี้ยพอมา apply กับหุ้นที่คุณมีอยู่ หรือว่าจะสินทรัพย์อะไรก็ได้ จะคริปโตจะอะไรก็ได้ ดูว่ามันเป็นจริงแค่ไหน ดูว่ามันน่าใช้แค่ไหน แล้วก็ดูว่าคุณมีข้อสงสัยอะไรบ้าง และเก็บไว้ในใจก่อนนะครับ ดังนั้นคำแนะนำข้อแรกของผมคือจำก่อน คำแนะนำข้อที่สองของผมก็คือว่าให้ศึกษาเทคนิคตัวอื่นเพื่อความเข้าใจที่มากขึ้น อย่างแรกคือการเข้าใจความเหมือนนะครับ คืออย่างมันจะมีแท่งเทียนตัวหนึ่งชื่อว่า High Price Gapping Play ถ้ามาดูวันเนี้ยมันออกแนวจะคล้ายๆ chart pattern ตัวหนึ่งที่เรียกว่า Cup and Handle คือตัวเนี้ยมันก็หมายความว่าหุ้นที่มันดำเนินขาขึ้นมาเรื่อยๆ พอมันย่อไปครั้งหนึ่งแล้วมันกลับมาชนที่แนวต้านปุ๊บ แล้วมันย่ออีกครั้งหนึ่งโดยที่ย่อน้อยกว่าครั้งที่แล้วอ่ะ เกิดเป็นสภาพเหมือนถ้วยอย่างเงี้ย มันก็น่าที่จะเบรกขึ้นไปได้ คือสองตัวนี้ก็จะมีความคล้ายคลึงกัน ดังนั้นในการศึกษาทฤษฎีอื่นๆ มันก็จะสร้างความเข้าใจที่มากขึ้นว่าเออ มันมายังไง รูปแบบนี้มันมายังไงนะครับ อย่างที่สองมาฝึกดูความกำกวมนะครับ ก็คือว่าบางทีในกราฟแท่งเทียนเนี่ย pattern มันขัดกันเอง หรือมันดูแบบไม่ค่อยชัดเจน มันมีมันมีมันมีแน่ๆ คือตอนคุณดูในเอกสารเนี่ยรับรองว่าคุณจะไม่คิดอะไร แต่พอเทรดจริงเนี่ยความกำกวมมันจะมาเยอะมาก ผมจะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ อ่ะ เอาเอาไอ้ตัว pattern เมื่อกี้เลย High Price Gapping Play มันจะเป็น continuation แบบหนึ่งนะครับ ก็คือว่าพอหุ้นมันขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป แล้วมันเกิดแท่งเทียนเล็กๆ บางทีเกิด doji ก็ได้อะไรเงี้ย แล้วจู่ๆมันกระโดด gap แล้วแท่งมันยาว มันก็น่าที่จะไปต่อ ทีนี้มาดูรูปแบบอันนึงที่เป็น reversal นะครับ เรียกว่า Harami Harami เนี่ยคือมันจะขึ้นไป เกิดแท่งเทียนยาว แล้วก็เกิดแท่งเทียนในทิศทางตรงกันข้าม แบบสั้นๆหน่อย หรืออาจจะเป็นโดจิก็ได้ ตัวเนี้ยกับตัวเนี้ย พอเจอสถานการณ์จริงอ่ะ ผมรับรองได้ว่ามันต้องมีแบบลังเลบ้าง แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าสุดท้ายแล้วมันจะไปในทาง pattern ไหน คือคุณก็สามารถเอาทฤษฎีอื่นมาจับเพื่อที่จะดูให้มันแม่นยำขึ้นได้ว่าสุดท้ายแล้วมันควรจะขึ้นหรือมันจะลงนะครับ แล้วก็เรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องการประยุกต์ อย่างที่ผมบอกตอนแรกว่ามันไม่ควรใช้เดี่ยวๆ มันก็ใช้กับอย่างอื่น อย่างผมจะใช้คู่กับ Moving Average เป็นหลักนะครับ ตัวอย่างกับการใช้ Moving Average เนี่ยผมก็จะให้ดูไปตอนเมื่อกี้แล้วนิดหนึ่งนะฮะ หรือบางทีเราอาจจะใช้ Fibo ก็ได้ Fibo Number Fibo Retracement หรือว่า Fibo Projection ก็ได้นะครับ Fibo เนี่ยมันจะเป็นการสร้างเป้าราคา ก็จะเป็นตัวเสริม เพราะว่าผมบอกแล้วว่าแท่งเทียนเนี่ยมันไม่ได้พูดถึงเรื่องการกำหนดเป้าราคาไว้ chart pattern เมื่อกี้ก็พูดมาระดับหนึ่งแล้ว หรือ Elliott Wave มันก็จะเป็นการประยุกต์ใช้กันได้ดีมากตัวนี้ อันนี้ก็จะเป็นพวกคำแนะนำเบื้องต้นที่ผมอยากจะให้ไว้นะครับ ส่วนที่ว่าแล้วจะยังไงต่อดี จากที่ผมพูดเมื่อกี้ก็คือว่าเราให้ไปจำก่อน แล้วก็ลองไปศึกษาเทคนิคแบบอื่นก่อน สำหรับคลิปหน้าๆของผมก็ผมจะมาเล่าให้ฟังเป็นการประยุกต์ใช้นะครับ เกี่ยวกับกลยุทธ์ที่ใช้กราฟแท่งเทียนร่วมด้วย ซึ่งพูดจริงๆว่ามันละเอียดมากๆ และมันมีหลายแบบมากๆ ผมก็จะค่อยๆเล่าให้ฟังแล้วกันนะครับ คลิปนี้ก็ค่อนข้างยาวแล้ว ยังไงผมก็ขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับ ยังไงเจอกันคลิปหน้า ขอบคุณที่ดูจนจบนะครับ บาย